I'm not just a pretty girl.
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี นิลุย ชาแนลนะคะ นิลุย ชาแนลนิลุย ชาแนลนะคะมื้อนี้พี่น้องอยู่บ้านสวนคือเก่าคือเดิมนะคะเพิ่งจะกลับมาถึงบ้านสวนนะคะพี่น้องหมู่บ้านนี่ไปเซ็นสัญญาสองหม่องน้ำกันนะคะไปที่กาฬสินธุ์บ้านบึงวิชัยกาฬสินธุ์วันที่สองมกราคมนะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งอ่าอยู่ที่สารคามนะคะมหาสารคามอำเภอวาปี อันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวขึ้นเกิน <laughs> นะคะเมื่อวานนี้ไปสองที่นะคะอันนี้วันที่แปดเมษายนอยู่สารคามเด้อพี่น้องพี่น้องทางสารคามผู้ใดอยากไปให้กำลังใจไปได้นะคะแปดเมษายนแล้วก็เก้าเมษายนอยู่ที่สารคามนะคะ อ่าแต่ว่าวันที่สองมกราคมใกล้ๆนี่พี่น้องอยู่ที่บึงวิชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ มื้อนี้พี่น้องนี่ลุยกลับมาฮอดบ้านแล้วมื้อนี้ พี่น้องก็สิสงสัยว่าอ้าเหลียวเห็นนี่คืออีหยังอ่าเหลียวเห็นนี่คืออีหยังพี่น้องก็สิสงสัยด้วยเนาะเพราะว่าอ่า บ่เห็นบ้านสวนหลายมือแล้วแม่นบ่สิ่งปลูกสร้างก็ขึ้นเพราะว่า ช่วงนี้เกี่ยวเขาออกแล้ว มันเป็นหนาแล้งพี่น้องมันก็เลยปลูกสร้างได้แล้วนะคะสิ่งที่จะทำข้างหลังนี้ข้างห้องนี้ลุยเองนะคะก็จะเป็นออฟฟิศนะคะออฟฟิศพี่น้อง นี่ลุยจะเฮ็ดออฟฟิศ ก็จะเป็นแพ็คแจวแพ็คหยังอยู่ในนี่นะคะแล้วก็จะเป็นห้องทำงานนะคะสีเฮ็ดออฟฟิศขึ้นไว้ล่ะสีได้เป็นสัดเป็นส่วนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนั้นเฮ็ดบ้านห้องนั่นว่าจะเฮ็ดออฟฟิศกกลายเป็นห้องนอนคุณพ่อไปแล้ว ห้องนอนคุณพ่อคุณแม่ไปแล้วนะคะก็เลยอ่าเฮ็ดออฟฟิศขึ้นใหม่ นี่ราคาพี่น้องออฟฟิศในส่วนการแพ็คของในส่วนของการแพ็คแจวแพ็คอะไรก็ทำอยู่นี่แจวนิลุย ชาแนลไก่ย่างขายคือเกาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากได้แจวนิลุย ชาแนลนะคะแจวเหนียวแจวบองก็ add ไลน์ได้เหมือนเดิม at ศูนย์หกหก แอล เจ เอส เค ยู แอท ศูนย์หกหก แอล เจ เอส เค ยู ถ้ากระปุกละห้าสิบบาทนะคะสั่งหาสั่งสิบกระปุกส่งฟรีพี่น้องสั่งหนึ่งถึงเก้ากระปุกค่าส่งห้าสิบบาทนะคะแล้วก็ใครที่อยากสั่งเป็นกิโลตอนนี้มีขายแบบเป็นกิโลนะคะกิโลละสองร้อยห้าสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากได้แจ่วนิลุย ชาแนลก็สั่งได้เหมือนเดิมนะคะอ่าทางนี้ก็จะเป็นออฟฟิศบรรยากาศตอนแรกพี่น้อง บรรยากาศตอนแรงก็สวยหรูดูแพงนะคะบรรยากาศดีพี่น้องอ่าบรรยากาศดีตอนแรกเราจะพาพี่น้องย่างไปเบิง อันนี้ก็จะเฮ็ดเป็นง่ายๆทำแบบง่ายๆนะคะ เป็นห้องสี่เหลี่ยมธรรมดาพี่น้อง แต่เขาจะใส่กระจกใส่หยังเป็นปูนแล้วก็จะใส่กระจกไว้นะคะกะเขาก็เฮ็ดเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดเรียบหรูเอาเอาง่ายๆทำเราไม่ทำราคาแพง เราทำง่ายๆเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดแบบใส่ใส่งานได้จริงทำเพื่อใช้งานเท่านั้นบ่ได้เฮ็ดแบบสวยงามบ่ได้เฮ็ดแบบ อันนี้พี่น้องเฮ็ดแบบ ถือว่าเขาใส่งานได้เต็มที่นะบ่มีส่งบ่มีหยังส่งบ้านทุกอย่างทุกสิ่ง คิดเองทำเองค่ะ อ่า วิศวะ เองคิดเองออกแบบเองพี่น้อง แต่ละหม่องออกแบบเองเบิดความสวยหม่องสียูล่ะพี่ก็ปลูกสร้างขึ้น เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังนะคะ รถที่เขาทำงาน คือเขาเฮ็ดงานฮอดไสแล้ว เป็นจังไดแล้วความคืบหน้าอ่าคอกงัวหรือว่าฟาร์มวัวของนิลุยชาแนลในวันข้างหน้านะคะ ตอนนี้ยังเป็นถมดีอยู่เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่าฮอดไสแล้วเป็นจังไดแล้วนะคะ พี่น้องโครงการฟาร์มวัวของนิลุยนะคะกำลังจะเริ่มขึ้นนะคะ อ่าแปลนการเฮ็ดบอกที่จริงนะว่าจะจกสาอยู่แก่พูนแต่ว่ารถมันไปบ่ได้พี่น้องก็ได้เลยจกอยู่นี่ แล้วก็จะถมถมที่ตรงนี้นะคะ แถวนี้ก็สิถมเบิดพี่น้องเฮ็ดคอกงัวเฮ็ดอีหยังเฮ็ดอยู่นี่เบิดนะคะ อ่าทำในส่วนตรงนี้หมด คอกงัวอ่าแล้วก็หมองไว้เฟี้ยงแล้วก็เล่าแล้วก็ลงสีก็สิเฮ็ดอยู่นี่เบิดนะคะ พี่น้องแปลนคิดเองนะคะ แล้วก็จะเฮ็ดนี่เฮ็ดเป็นทางเฮ็ดเป็นทางไปหันนะคะก็สิเป็นทางรถแลนเพราะว่า อ่าฝั่งน้ำพุดน่ะ คือรถเข่ามาหอดพี่บ่ได้แล้วนะคะ ในส่วนว่ารถแกงว่ารถอีหยังสิมันจะเข่ายากนะคะ นี่ด้วยกับสิอ่า ต่อไปก็จะฝังหัว เดี๋ยวเข้ามาล่องอ่าเบิงตอนจะฝังหัวกันนะคะ ว่าเป็นจังไดเดี๋ยวจะให้อ่าทีมงานสามเขยสี่เขยคือเก่านะคะ มาฝังหัว เดี๋ยวมือนั้นจังสีไทยให้พี่น้องเบิงอีกเด้อแต่ว่ามือนี้นั่นคือพามาเบิงแปนนี้นะคะ เดินเข้ามานี่มาดูกำลังอันนี้คือความคืบหน้ากำลังถมดินไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อถมดินเสร็จเราก็จะใช้รถมาเหยียบ แล้วก็จะปลูกสร้างขึ้นเลยนะคะ อ่า เพราะว่าคุณพ่อว่า อ่า มันเป็นช่วงที่ว่า เก็บเกี่ยวเฟี้ยงแล้วย่านบ่มีเฟี้ยงให้งัวพี่น้องคุณพ่อนั่นนะย่านบ่ได้เฟี้ยงให้งัวค่ะ เพิ่นก็เลยว่าฟ้าวเฮ็ดแน่ว่าซั่นเพิ่นว่าอั่นโรงเก็บเฟี้ยงบ่ทันได้มีอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า คุณพ่ออยากได้ เดี๋ยว อย่าลืมนะคะ วันพ่อนิลุยยังมีคลิปเซอร์ไพรส์อยู่นะคะ แต่ว่าที่บ่ทันได้ไปทายเพราะว่ามือวันพ่อต่างคนต่างยากยุ่ยบ่ได้อยู่บ้านต้อมบ่ได้อยู่บ้านนะคะ ยุ่ยมามื้อนี้ต้อมก็บ่ทันได้มาฮอดบ้านกันเลยว่า คุยกันอยู่ว่า เมื่อมามาแล้วจังสีเฮ็ดคลิปเซอร์ไพรส์คุณพ่อคุณพ่อทั้งสองคนนะคะ คุณพ่ออึงหลักกับคุณพ่อหนองพ่อของต่อมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำคลิปเซอร์ไพรส์รอติดตามเลยนะคะ คลิปเซอร์ไพรส์ของคุณพ่อเด้อจะเฮ็ดพี่ให้พี่น้องเบิงอยู่ อ่ายังไม่ลืมวันพ่อนะคะ ยังมีของขวัญให้คุณพ่อเหมือนเดิมนะคะ คุณพ่อทั้งสองรอดูเด้อ เอฟ ซี เด้อแต่ว่ามื้อนี้นะคือพามาเบิงพื้นที่เพิ่นก็ยังเฮ็ดงานในเฮาอยู่นะคะ ดึกปานใดเพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นก็อยากให้มันแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่ากะ ถึงใจอ่ะทำทำให้ถึงใจถูกใจไปเลยยังสิมาพี่น้องอ่าโครงการต่อไปก็รอดูนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูน้องวัวเดินมานะคะ อย่างมากสิพาไปเบิ่งงัว อาจจะคำแน่จักหน่อยพี่น้องเพราะว่านี่ลุยมาหอดคำน้องมากมาหอดกับเมื่อยหยีบวายหยีบแป๊บหนึ่งจังสีลูกมาน้องมากกับบ่ไปปลูก อันนี้น้องมาร์กนะคะให้ตากล้องคือน้องมาร์กนะคะ ยังยังบิดไรลูก เขาสิว่าเป็นกระเทย
ไว้อย่างดี
ย่ามใดสิเศร้าเป็นกระเทยคะ
หน้าคือนานเซาแท้
หน้ามันสิเศร้าเนาะหน้าเป็นเถ่าแล้วหน้าเศร้าบ่ได้เด้มันกินยาพาราออกบ่ได้ได้ แต่ของยังหน่อยอยู่กินยาพาราเทือมันเศร้า นี่นะคะงัวของนิลุยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือวัวนะคะ งัวนั่นแหละพี่น้องก็สิว่ากูบ่ได้ว่าคุ้ยดอกเขาสิว่าละเนาะอันนี้เพิ่งจะ มีตัวท้องคือตัวนี้ แล้วก็ตัวนั้นกำลังคลอดนะคะท้องใกล้คลอดแล้วก็มีตัวนี้ก็ท้องท้องใหญ่แล้วพี่น้อง อ่ะใกล้จะคลอดขึ้นกันละมั้ง ตอนนี้มีหกตัวแล้วนะคะสะสมไปเรื่อยๆพี่น้องสะสมไปจนกว่าจะถึงสิบตัวนะคะเดือนละโตพี่น้องมีทุนซื้อเท่าไหร่เราก็ซื้อเท่านั้นนะคะสะสมไปจนกว่าจะถึงสิบตัว เฮาบ่ได้เอางัวพี่ว่าแต่ก่อนน่ะนิลุยเคยเลี้ยงงัวหูพี่น้องวัวหูยาวคือยาวแบบงามอีหลีนะคะยาวแบบเป็นงัวประกวดได้เลยนะคะตัวละเป็นแสนนะคะออกได้ลูกออกมานี่งามๆนี่ขายตัวละเป็นแสนก็เคยเลี้ยงนะคะแต่แบบนั้นมันต้องใส่ไว้ความดูแลมันดูแลยากนะคะแต่ตอนนี้คือบอบอได้เลี้ยงงัวหูแล้วพี่น้องเขาเลี้ยงงัวธรรมดาราคาเนื้อเลี้ยงวัวที่แบบว่าคนแก่ที่บ้านเลี้ยงได้นะคะคือคุณพ่อนี่เพิ่นกะเป็นผู้เฒ่าน้ำบ้านซื่อๆเนาะเฮาก็เลี้ยงแบบว่าแบบแบบที่เพิ่นเลี้ยงได้เนาะพี่น้องเฮาบ่ได้เลี้ยงแบบงามแบบสวยหรูเฮาเลี้ยงเนื้อราคาเนื้อราคาอย่างธรรมดานะคะก็เป็นวัวพื้นบ้านธรรมดาเด้อ สะสมไปเรื่อยๆพี่น้องนี่แหละความฝันของเฮาเหมือนที่กับเราทำบ้าน เรามีน้อยเราก็ทำน้อย มีมากเราก็ทำมากเฮากะคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆซ้ำกันกับซื้องัวพี่น้อง ไม่จำเป็นต้องลงทุนใหญ่ ซื้อวัวมาเป็นสิบตัวเลย เพราะว่าเราไม่มีทุนขนาดนั้นนะคะฮ่าเฮามีเงินหน่อยๆเฮาก็ซื้อไปหน่อยๆตามที่เงินเฮามีเนาะพี่น้องเนาะก็ไม่ว่ากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มวัว บรรยากาศตอนเย็นก็จะฟินหน่อยนะคะ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ งามบอพี่น้องบรรยากาศตอนแรก สวยไหมคะ บ้านสวน บรรยากาศอยู่ทงหน้าปลอดโปร่งชื่นใจดีนะคะ ค่ะ โอเคค่ะพี่น้อง อันนี้คือบ้านสวนนิลุย ชาแนลนะคะ บ้านสวนที่มีแต่ความสุข เพราะว่าความสุขเราสร้างขึ้นเองนะคะ บ้านสวนของเฮาบ้านของเฮาความสุขของเฮาทำพี่น้อง อันใดมีความสุขเฮ็ดไปเลย อันใดพ่อแม่มีความสุข อันใดคนรอบข้างมีความสุข อันใดตัวเจ้าของอยู่แล้วมีความสุขทำขึ้นเลยบ่จำเป็นจะต้องว่า อ่ารวยแล้วจังเฮ็ดพอแล้วจังเฮ็ดเริ่มทำไปเรื่อยๆเฮาบ่ฮู้ว่าร่างกายเฮาตัวเฮาสิสู้ได้ส่ำใดพี่น้อง อันใดที่มีความสุข เราจงรีบทำนะคะ รีบอ่าค่อยๆสร้างไปสร้างน้อยๆ แต่ถือว่าสร้างสร้างหน่อยๆ เริ่มหน่อยๆก็ถือว่าเริ่มหนึ่งพี่น้อง แต่ถ้ารอวันนั้นวันนี้ก็จะไม่มีวันที่จะได้เริ่มทำนะคะ เพราะฉะนั้นจงเริ่มเริ่มก้าวตั้งแต่ตอนนี้ ก้าวแรกเป็นก้าวที่สำคัญ เพราะว่าเราก้าวไปแล้ว เราก็จะได้ก้าวไปถึงฝันนะคะ เพราะฉะนั้นจงก้าวกล้าที่จะก้าวแล้วเราจะประสบความสำเร็จอย่างนิลุยไม่มีอะไรรับเริ่มต้นจากศูนย์ จนทุกมื้อนี้สร้างบ้านให้พ่อกับแม่ เริ่มเฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง เริ่มสร้างเริ่มถมที่นู่นนี่นั่นณตอนนี้คือเบิดเงินเฮาก็หาซะก่อนพอมีเฮาก็จังคอยเฮ็ดไปจังสีนะพี่น้อง เพราะก้าวแรกคือก้าวที่สำคัญนะคะ จงกล้าที่จะก้าวแล้วความสุขก็จะอยู่กับตัวเราเองนะคะ สร้างความสุขขึ้นมา ความสุขอย่างที่ใจเราต้องการเด้อพี่น้องเด้อให้เป็นข้อคิดให้เป็นแง่มุมในความคิดเป็นกำลังใจ ให้พี่น้องที่กำลังสู้ชีวิตต่อไปนะคะ โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ฝากกดไลค์กดแชร์และก็เป็นกำลังใจให้ช่องนิลุย ชาแนลแล้วก็นิลุย ชาแนลแฟนเพจด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
I'm not just a pretty girl.